แล้วผมเข้าไปแล้วผมก็ยกขึ้นมา แล้วผมก็ยกขึ้นมาไง stun หมู่ไงแล้วผมก็แปะเข้าไปแล้วผมก็ยิงเข้าไปฮะ แล้วผมก็ Active Power ได้อีกรอบนึงฮะ แล้วผมก็ ยังไงแล้วผมก็ปั๊บ Active Power เรียบร้อยฮะแล้วผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel แล้วตอนนี้เราอยู่กันในเกม Pokemon Unite กันนะฮะแล้วก็สำหรับในวิดีโอเนี่ยเราจะมารีวิว Pokemon ตัวใหม่นะฮะที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในเกม Pokemon Unite นี้เลยนะฮะซึ่งเจ้า Pokemon ตัวใหม่เนี่ยก็มีชื่อว่าเอฟีฮะโดยเจ้าเอฟีเนี่ยมาเข้ามาในเกมแล้วนะฮะเขาก็จะมีกิจกรรมให้เรานะฮะสามารถเข้าไปเล่นแล้วก็รับเอฟีได้แบบฟรีๆเลยโดยวิธีการเล่นนะเพื่อนๆก็ทำตามเงื่อนไขเนาะเก็บตกเก็บแต้มอะไรให้ครบฮะครบ 2,000 แต้มเมื่อไหร่ก็จะได้รับเจ้าเอฟี่แบบฟรีๆแล้วก็ถาวรด้วยนะฮะสำหรับใครที่อยากได้เจ้าเอฟี่แบบฟรีๆแบบนี้นะฮะก็สามารถมาเก็บแต้มกันได้แต่ส่วนใครที่ไม่อยากรอแล้วเก็บแต้มเนี่ยนานเหลือเกินไม่ไหวแล้วฮะก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ร้านค้าตรงนี้เลยครับเพื่อนๆก็กดมาที่ร้านค้าฮะแล้วก็เข้าไปซื้อ Pokemon เจ้าเอฟี่เนี่ยจะมาในหมวดของสายต่อสู้นะฮะก็สามารถซื้อเอฟี่ได้จากตรงนี้เช่นเดียวกันนะฮะแต่ต้องขอย้ำให้ก่อนเลยว่าเจ้าเอฟี่เนี่ยไม่สามารถซื้อได้ด้วยเหรียญนะฮะจะต้องซื้อด้วยคริสตัลแบบเดียวเท่านั้นเลย 575 คริสตัลด้วยกันนะเพื่อนๆก็ลองไปตัดสินใจเอานะฮะว่าจะลองเก็บให้ครบถ้าเกิดว่าใครยังตัดสินใจไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าละเอียด Pokemon ครับผมนะ โอเควันนั้นตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันที่หน้าละเอียด Pokemon กันแล้วนะฮะโดยเจ้าเอฟีเนี่ยก็จะมีความยากอยู่ที่ระดับมือสมัครเล่นนั่นก็คือมันเล่นค่อนข้างง่ายนะฮะแล้วก็โจมตีเป็นโจมตีพิเศษหรือก็คือเป็นการโจมตีแบบเวทนั่นแหละฮะแล้วก็โจมตีระยะไกลแล้วก็เป็นสาย Attacker นะฮะสายต่อสู้นะฮะแล้วก็มาดูกันที่ค่า stat ของเจ้าเอฟีกันดีกว่าฮะค่า stat พลังต่อสู้เนี่ยค่อนข้างสูงมากๆฮะเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่เอาไว้ทำ damage เป็นหลักเลยก็ว่าได้ฮะส่วนด้านความถึกเนี่ยแน่นอนฮะเป็นสาย Attacker เป็นสาย damage ก็ต้องมีความทนทานที่ค่อนข้างต่ำนะฮะก็คือไม่ถึกด้วยแถมความคล่องตัวเนี่ยก็ยังน้อยด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องความบางแล้วก็การเอาตัวรอดด้วยการทำคะแนนก็ค่อนข้างน้อยทำคะแนนค่อนข้างลำบากนะครับเพราะตัวละครค่อนข้างบางแล้วก็สนับสนุนเนี่ยมีถึง3ดาวก็ถือว่าน่าจะมี skill ไว้ใช้สนับสนุนทีมเหมือนกันนะฮะต่อมาทางด้านของ item ถือนะฮะผมก็จะใส่เป็นทั้ง3ชิ้นนี้ก่อนนะฮะใส่แว่นตาเข้าไปเพราะว่าเป็น damage เวทนะฮะแล้วก็ใส่อันนี้ไปเพื่อเพิ่มความเร็วในการโจมตีปกติเนาะแล้วก็ใส่เป็น Buddy Barrier นะฮะในคลิปนี้ผมก็จะแนะนำเป็น moveset หรือว่า item ถือแบบนี้ไปก่อนนะฮะแล้วก็ต่อไปเราจะไปดูกันที่การเจริญเติบโตฮะทางด้านของเจ้าเอฟีเนี่ยร่างแรกก็จะเป็น EV เนาะแล้วก็จะพัฒนาร่างเป็น เอฟีที่เลเวล4นะฮะแล้วเรามาดูกันที่ Passive Skill กันดีกว่าฮะ Passive Skill ของตัวละครเอฟีเนี่ยก็คือเมื่อถูกขัดขวางนะฮะก็จะหลบหลีก ไม่ให้ถูกขัดขวางไปได้ว่าสั้นๆนะฮะพร้อมทั้งสร้าง damage ให้กับ Pokemon ฝั่งตรงข้ามที่เข้ามาขัดขวางด้วย แล้วก็ทำให้ความเร็วการเคลื่อนที่ลดลงอีกต่างหากฮะแล้วก็คุณสมบัตินี้จะถูก cooldown เมื่อหลังใช้งานไปแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้สำหรับ Passive Skill ติดตัวของตัวละคร เอฟีนะฮะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของท่าหรือว่า skill ของตัวละคร เอฟีกันฮะ ก็เมื่อเป็นร่างแรกก่อนฮะ ตอนเป็นอีวีก็จะมีอยู่2 skill จะเป็น Speed Star ฮะที่ skill แรก Speed Star เนี่ยก็เป็น skill ปกติเลยนะฮะ ยิง Speed Star ออกไปทำ damage กับฝั่งตรงข้ามเฉยๆนะฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นท่าคำรามฮะ ท่าคำรามเนี่ยเมื่อยิงไปโดนฝั่งตรงข้ามก็จะมีเอฟเฟกต์ในการลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลงด้วยนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นที่เลเวล4ฮะ เลเวล4เนี่ยก็จะกลายร่างเป็นเอฟีแล้วนะฮะ ก็จะมีอีก2 skill มาให้เลือก skill แรกเนี่ยก็เป็น Psycho Shock ฮะ Psycho Shock เนี่ยเราจะยิงลำแสงพลังจิตออกไปนะฮะ ถ้าเกิดว่าศัตรูโดนลำแสงพลังจิตครบทุกนัดเลยเนี่ยศัตรูก็จะติด stun ด้วยนะช่วงเวลาหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าโดนไม่ครบทุกนัดเนี่ยศัตรูจะโดนลดความเร็วในการเคลื่อนที่แทนนั่นเองนะฮะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นท่า Acid Power ฮะ ถ้า Acid Power เนี่ยก็จะยิงลำแสงออกไปแบบมั่วๆแบบสุ่มนะฮะ ถ้าเกิดว่ามีศัตรูอยู่ตรงนั้น 2 ตัว 3 ตัวเนี่ย มันก็จะสุ่มแยกๆออกไปบางตัวโดน 2 บางตัวโดน 3 ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ skill นี้เนี่ยจะมี stack ด้วย ถ้าเกิดว่า stack เต็ม 5 มันก็ยิงลำแสงออกไป 5 นัด ถ้าเกิดว่า stack อยู่ที่ 2 ก็จะยิงออกไปแค่ 2 นัดประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตัวละครที่โดนท่านี้เนี่ยก็จะโดนลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลงด้วยนั่นเองนะฮะ ต่อไปก็ skill ที่เลเวล6ฮะ ก็จะมีอีกหนึ่ง skill มาให้เราเลือกนะฮะ skill แรกเลยก็จะเป็นลำแสงพลังจิตฮะ ลำแสงพลังจิตเนี่ยเมื่อเรายิงออกไปแล้วนะฮะ ถูกศัตรูลำแสงมาทำการชิ่งไปหาศัตรูที่อยู่ใกล้ๆรอบๆด้วยนะฮะ ซึ่งลำแสงพลังจิตตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเรายิงใส่ monster ตัวแรกนะฮะ พลัง HP สูง damage ที่ chain ออกไปหรือว่า damage ที่ชิ่งออกไปเนี่ยมันก็จะแรงยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ แล้วแค่นั้นไม่พอฮะ ถ้าเกิดว่าตัวละครที่เรายิงไปโดนเนี่ยเขาติด stun อยู่ มันก็จะแชร์สถานะ stun ไปโดน Pokemon ตัวอื่นที่อยู่รอบๆด้วย เช่นเดียวกันฮะเรียกได้ว่า skill นี้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ ส่วนอีก skill หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น skill รู้ล่วงหน้านะฮะ เมื่อเราใช้ skill รู้ล่วงหน้าใส่ Pokemon ฝั่งตรงข้ามแล้วนะฮะ ภายในเวลาต่อมาเนี่ย Pokemon ฝั่งตรงข้ามก็จะโดนทำ damage ไป ซึ่งถ้าเกิดว่าเลือด Pokemon ฝั่งตรงข้ามที่โดนเนี่ยอยู่เลือดต่ำ damage ที่ทำมันก็จะยิ่งแรงยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็แค่นั้นไม่พอฮะ ถ้าเกิดว่า Pokemon ตัวไหนที่โดนท่าเนี่ยมันจะเหมือนโดนล็อกเป้าฮะ ท่าใดๆก็ตามที่มันเป็นการสุ่มเนี่ยมันจะเข้าเป้าท่านี้เท่านั้นอย่างเช่นท่า Acid Power ที่มันยิงสุ่มนะฮะถ้าเกิดว่า monster โดนตัวนี้อยู่เนี่ย Acid Power ทั้ง 5 นัดก็จะพุ่งไปที่ตัวละครที่ติด mark รู้ล่วงหน้านี้อยู่นะฮะแล้วแค่นั้นไม่พอฮะถ้าเกิดว่า Pokemon ที่ติดรู้ล่วงหน้าเนี่ยโดนโจมตี มันก็จะลด cooldown skill นี้ให้กับเราด้วยนะฮะเรียกได้ว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างดีเลยสำหรับ skill นี้นะฮะแล้วก็เมื่อ Pokemon ที่ skill นี้เนี่ยถูกฆ่าหรือว่าตายด้วย skill ของเราเนี่ยหรือว่าโจมตีมันจนตายเนี่ยทำให้ skill 1นะฮะท่า Acid Power หรือว่าท่า Psycho Shock ของเราเนี่ยได้กดอีกครั้งหนึ่งด้วยต่อไปก็จะได้อยู่ใน move ที่เลเวล8นะฮะถ้าอยู่ใน move ของเจ้าเอฟี่เนี่ยก็ค่อนข้างดีเหมือนกันฮะเจ้าเอฟี่จะทำการลอยขึ้นนะฮะพร้อมกับยก Pokemon หรือว่า monster ทุกตัวที่อยู่ในวงนะฮะยกขึ้นมาและระหว่างที่โดนยกเนี่ยศัตรูหรือว่า Pokemon ทุกตัวเนี่ยจะติด stun ด้วยแล้วก็ผลักออกเพื่อทำ damage ฮะเรียกได้ว่าเป็นการ stun หมู่หรือว่า CC หมู่ก็ว่าได้ฮะอันนี้ก็เป็น skill ทั้งหมดของตัวละครเอฟี่นะฮะแต่ผมจะพาเข้าไปดู skill แบบเห็นภาพในห้องทดลองอีกทีหนึ่งเพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับผมนะโอเคมานะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันที่ในห้องทดลองแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองกันที่ Boost Attack ก่อนเลยฮะ Boost Attack ตอนเป็นร่างหนึ่งเนี่ยก็ไม่มีอะไรพิเศษเลยฮะตี3ครั้งครั้งที่3ก็จะเป็นการ Boost Attack นะฮะต่อไปก็จะเป็น skill Speed Star ฮะ ก็ยิงดาวออกไปแบบนี้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษเลยฮะต่อไปก็จะเป็นการคำรามนะฮะถ้าคำรามก็ยิงแบบนี้เลยซึ่งตัวละครที่โดนเนี่ยก็จะโดนลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลงด้วยนะฮะสำหรับท่าคำรามต่อไปก็เมื่อเรากลายร่างเป็นตัวละครเอฟี่แล้วนะฮะ passive เราก็จะทำงานแล้วนะฮะสังเกตที่ว่ารอบตัวเราจะมีรูปโล่อยู่อันนี้คือ passive ทำงานนะฮะแล้วก็หลอดข้างล่างที่เป็นหลอดสีม่วงเนี่ยมันคือหลอด Boost Attack นะฮะเมื่อเราตีไปปกติแล้วต้องตี3ครั้งครั้งที่3เนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็น Boost Attack เนาะแต่ถ้าเกิด Boost Attack ของเอฟี่เนี่ยเราต้องรอเมื่อหลอดเต็มนะฮะเมื่อหลอดเต็มก็จะโจมตีออกไปเป็น Boost Attack แบบนี้เลยฮะเป็นการยิงเลเซอร์ออกไปอันนี้ก็คือหลอด Boost Attack ของตัวละครเอฟี่นะฮะซึ่งเราไม่จำเป็นต้องโจมตีก็ได้เนาะนี่ฮะเราเดินเฉยๆหลอดมันก็จะขึ้นอยู่ดีนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองกันที่ skill แรกนะฮะ Psycho Shock ฮะก็ยิงออกไปถ้าเกิดโดนเต็มๆแบบนี้ก็จะติด stun นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเรายิงโดนแบบไม่เต็มเนี่ยมันก็จะติดแค่ slow แบบนี้ฮะ นี่ฮะมันก็จะติดแค่ slow นะฮะมันก็จะไม่ขึ้นเครื่องหมาย stun ตรงหัวของ monster เนาะอันนี้ก็เป็นท่า Psycho Shock นะฮะต่อไปก็จะเป็นท่าลำแสงพลังจิตเนาะผมจะลองยิงไปฮะสังเกตว่ามันจะมีการ chain damage ไปโดน Pokemon ตัวอื่นๆด้วยนะฮะผมจะลอง stun ก่อนปุ๊บแล้วก็ยิงฮะมันก็จะ chain stun ไปโดน Pokemon ตัวอื่นๆด้วยนะฮะท่านี้ถือว่าค่อนข้างดีเลย skill ในอีก moveset หนึ่งดีกว่าฮะก็จะเป็น Acid Power กับ skill รู้ล่วงหน้านะฮะ Acid Power ก็จะยิงแบบสุ่มเนาะถ้าเกิดว่ามี Pokemon ตัวเดียวแบบนี้เนี่ยมันก็จะล็อกแค่ตัวเดียวนะฮะถ้าเกิดว่ามี Pokemon หลายตัวเนี่ย2ตัว3ตัวขึ้นไปเนี่ยมันก็จะทำการสุ่มนะฮะ แบบนี้ฮะมันก็สุ่มตัวนู้น3ตัวนี้2นัดอะไรแบบนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นทางด้านของ skill Acid Power แล้วก็ต่อไปจะเป็น skill รู้ล่วงหน้าฮะเมื่อโยนไปก็จะทำการล็อกเป้าหมายแบบนี้ฮะ ผ่านไปสักพักก็จะทำ damage ยิ่ง Pokemon หรือว่าศัตรูเนี่ยเลือดต่ำมันก็จะทำ damage ได้รุนแรงยิ่งขึ้นนะฮะแล้วแค่นั้นไม่พอฮะมันจะมีเอฟเฟกต์ล็อกเป้าเนาะอย่างเช่นผมโยนใส่ตรงนี้ฮะ ปุ๊บ Active Power เนี่ยของผมจะยิงไปหาตัวที่โดนล็อกเท่านั้นเลยฮะแม้ว่าผมจะใกล้ตัวละครตัวนี้มากกว่าก็ตามฮะอันนี้ก็เป็นข้อดีเนาะทำให้ Active Power ของเราเนี่ยสามารถจู่โจมไปที่ Pokemon ตัวใดตัวหนึ่งอย่างเต็มๆได้เลยนะฮะแล้วก็เอฟเฟกของสกิลรู้ล่วงหน้าเนี่ยยังมีเอฟเฟกในการลด cooldown ด้วยอย่างเช่นผมโยนไปปุ๊บผมตีฮะสังเกตว่าสกิลรู้ล่วงหน้าของผมเนี่ยจะลด cooldown ลงนะฮะตีปกติก็ลด cooldown ได้เหมือนกันนะฮะทำให้มันสามารถโอนสกิลได้ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นเลยต่อไปที่เลเวล8เนี่ยเราก็จะได้ท่า Unite Move แล้วนะฮะเมื่อกดก็แบบนี้เลยฮะ จะยก stun ทุกตัวแบบนี้ฮะนี่ฮะ ยก stun แล้วก็ทำการผลักออกไปฮะใครที่อยู่ในวงเนี่ยก็จะโดน stun ทั้งหมดเลยแล้วก็ผลักออกไปเพื่อทำ damage แบบนี้นะฮะซึ่งระหว่างที่เรากดเนี่ยเราจะไม่สามารถ cancel หรือว่าสามารถวิ่งไปไหนได้เลยฮะก็จะรออยู่กับที่แบบนี้เลยแต่ว่ามันก็ใช้งานค่อนข้างดีนะคือวงค่อนข้างกว้างแล้วก็จะ stun หมู่แล้วก็ผลักออกไปเพื่อทำ damage แบบนี้ฮะสำหรับท่า Unite Move อันนี้ก็เป็นสกิลทั้งหมดของตัวละครเอฟี่แล้วนะฮะเดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปลองเล่นในเกมจริงๆบ้างนะฮะว่าเข้าไปอยู่ในเกมจริงๆแล้วจะเล่นง่ายหรือว่าเล่นยากขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเจอกันครับผมนะ โอเคมาตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มาเริ่มเลยฮะเรา น่าจะอยู่ตำแหน่งของเลนบนนะ ตำแหน่งที่เขาแนะนำมานะฮะ เราฟาร์มก่อนเลย ตัวเราเนี่ยเราฟาร์มค่อนข้างเร็วนะ คือฟาร์มหมดเนี่ยน่าจะกลายร่างเลยฮะ เนี่ย เวล3แล้วฮะเวล4แล้วก็กลายร่างแล้วฮะ คือฟาร์มมอนแค่ชุดเดียวเนี่ยเรียกได้ว่ากลายเป็นเวล4เลยฮะ ฟาร์ม ชุดเดียวเท่านั้นมอนชุดเดียวเท่านั้นเวล4แล้ว อึ๊บ โอเคแล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่งเราจะกลายเป็น เวล4แล้วนะฮะเวล4ก็เฟียแล้วผมบอกเลย เอาโดนไปก่อนอีก นี่ฮะผมใช้เป็น Active Power ฮะ เพื่อความเล่นง่ายของเราเราโซโล่ไปก่อนทีนึงแล้วเราก็มีแหลกเล็กน้อยเรายัดไปทีนึงกระลอกว่ายังไงกระลอกไม่รอดฮะ เอา ฝั่งตรงข้ามเป็นนิมเฟียนะฮะสังเกตจากสัญลักษณ์ เราจะได้ป้อมเลยเหรอ ไม่น่าไหวนะเขาอยู่ในป้อม damage เรายังไม่พอฮะยังเวลน้อยอยู่ ฟาร์มไปก่อน ฟาร์มไปก่อน อย่ารักของเรา จะตายแล้วนะ ผมใส่ก่อนแล้วกันไม่หิว มันจะตายแล้วเมื่อกี้นี้ โอเคฟาร์มไปก่อนฮะ ต้องฟาร์มให้ได้อีกท่านึงฮะท่า2ฮะคือรู้ล่วงหน้านะฮะ โอเคนิมเฟียมาแล้ว ใส่ เอ้ยเอ้ยนกมาใส่เข้าไป ยิงเพื่อ slow แล้วก็ slow อีกทีนึงโอเครู้ล่วงหน้ามาแล้วแต่เราโดนไล่ รู้ล่วงหน้ามาแล้วแต่เราโดนไล่โอเคเก็บยาก่อนนะฮะ เราวางแล้วก็แปะรู้ล่วงหน้าแล้วก็ยัดเข้าไป แรงนะฮะแรงมากฮะไม่น่ารอดฮะติดรู้ล่วงหน้าเราไปแล้วโดนระเบิดตายไหม ไม่ตายหรอ ตายฮะไอตัวนั้นตายหรือเปล่าไม่รู้ไม่น่าตายฮะไม่น่าเชื่อ รอดไปได้ยังไง โอเคยิงฮะยิงยิง อะไรกันนี่ เดี๋ยว แปะเข้าไป รู้ทันเหตุการณ์เรียบร้อยกดได้อีกครั้งหนึ่ง skill รีรัวๆฮะสังเกตฮะสแปมได้รัวๆฮะนี่ฮะคือความโหดของ skill สายนี้ฮะคือถ้าเกิดว่าเราแปะรู้ล่วงหน้าไปแล้วเนี่ยแล้วเรายิง Active Power ไปเนี่ยมันจะโดนเต็มๆฮะถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามตายเนี่ย คือเรากด Active Power ได้อีกรอบนึงแล้วรู้ล่วงหน้าแล้วก็ cooldown เสร็จทันทีฮะเพราะว่ายิ่งตีไปเนี่ยมันจะลด cooldown ด้วยนะฮะแล้วก็สแปมได้เรื่อยๆฮะเมื่อกี้นี้ คือแบบฆ่าศพหนึ่งแล้วก็ไหลต่ออีกศพหนึ่งฮะแบบ ไหลยาวๆฮะ แต่ข้างล่างเดือดจัดผมเอาด้านบนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอลงไปช่วยนะไม่รู้ทันไหมฮะ ผมไม่น่าทันแล้วฮะแลกกันไปแล้วกัน โอเคผมได้เลือดมาผมเดินตัดเข้าล่างเลยฮะ โอ้ไม่ทันจริงๆด้วยฝั่งตรงข้ามแลกกันไปแล้วกัน แล้วผมเข้าไปแล้วผมก็ยกขึ้นมา แล้วผมก็ยกขึ้นมาไงสตันหมู่ไงแล้วผมก็แปะเข้าไปแล้วผมก็ยิงเข้าไปฮะ แล้วผมก็ Active Power ได้อีกรอบนึงฮะ แล้วผมก็ ยังไงแล้วผมก็ปั๊บ Active Power เรียบร้อยฮะแล้วผมก็จัดมันขึ้นมาแล้วมันก็มาแล้วหนีก่อนฮะ อุ้ยหนีก่อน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 มันโยนไข่รัวๆเลย มันเอาเรื่องมันเอาจัด โอเคแปะไว้ก่อนฮะ แล้วนกยังไงโอ้โหมันเอาเลยเหรอ เฮ้ยอันตีเลยเหรอแต่อันตีไม่โดนนะ หนีกลับไป โอเคโอเค เกือบไป ไล่กันไปไล่กันมาอยู่ตรงนี้แหละนิมเฟีย โอ้โหนิมเฟียมันแรงมากฮะ โอ้โหนิมเฟียแรงมากผมต้องหลีกหนีออกมา ยิง ยิง warp เพื่อตาม แล้วก็ยิงอีกทีนึง Active Power ได้เรื่อยๆฮะ โอเค ได้เรื่อยๆฮะเมื่อกี้นี้2ช็อตเลยเพื่อนล็อกให้อย่างนี้ใส่เลยฮะ โอเคเรียบร้อยแล้วก็โรตอมต่อฮะแบบนี้ โรตอมต่อโรตอมต่อมันหนีอย่างเดียวอย่างนี้ แล้วผมก็ ulti ขึ้นมาเลยอย่างนี้ปึ๊บเข้าไป โอ้ยเดี๋ยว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 โอเค ระวัง
Nope.
โหล่างแล้วก็โดนตีแตกเหมือนกันนะมันก็ตึงเหมือนกันนะ มันเริ่มตึงแล้วว่ะ เฮ้ยมันเริ่มตึงกันแล้ว อุ้ยถามจริง อุ้ยมันเอาแล้วนะ โห มันก็ตัวตึงเหมือนกัน โอเค ตัวตึงตัวตึงเลย มาอีกแล้วอึ๊บ ยิง อุ้ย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 นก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 ช่วยด้วย อุ้ยนัดเดียว โอ้ได้อะได้เฉยเลยวะได้ไงวะ หรือว่าเรายิง Acid Power ไปพอดี โอเคเราจะมี ulti แล้วเราต้องเข้า fight โอ้โหไคลิกี้มันเถื่อนจัดแบบนี้โอ้โหมันลักไก่ไม่ได้ เยอะ ยกเลย สู้ไหวไหมในป้อม แปะเข้าไป
Oh, hell no!
โอ้ยนิมเฟียมันเอา นิมเฟียมันเอาผม เกือบ ไม่ได้ว่ะต้องไปต่อว่ะเพื่อเราล็อกอยู่ไงประเด็น แต่นิมเฟียมันเอาเราจะตายแล้วว่ะ โอเคขอบคุณเพื่อนเรามาซ้อนได้ฮะ เพื่อนเรามาซ้อนได้ เฮ้ยข้างในนี้มันแย่แล้วเพื่อน โอเคผมฆ่าได้ เอ้ย อย่า อย่างไงเล่า โอ้โหมันหนีทำตัวอย่างนั้นดิโอ้โหมันหนีเฉยเลยหางจุดตูดเลย โอ้โหไม่รอดกระรอกแม่งแบบพอเห็นสู้ไม่ได้คือวิ่งหนียาวๆเลยฮะ โอ้โหนี่แบบไม่คิดชีวิตเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะมาตรงกลางแล้วผมคนเดียวน่าจะเอาไม่อยู่ฮะ หรือผมจะเอาอยู่วะ หรือผมจะเอาอยู่ ผมอาจจะเอาอยู่ก็ได้ ไป
Oh, hell no!
ไม่อยู่ฮะ ตัวแตก ถือว่าได้ถ่วงเวลาไปฮะฝั่งตรงข้ามน่าจะฆ่าไม่ทันแล้วก็หยอดไม่ทัน สรุปผลฮะก็จบไปแล้วนะฮะเราก็จัดการไป12นะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูที่ damage ฮะ damage ของตัวละครเอฟี่เนี่ยหลักแสนนะฮะ damage เป็นแสนเลยฮะถือว่า damage เยอะมากๆซึ่งผมมองว่าสายที่ผมเล่นเนี่ย damage ค่อนข้างไม่ได้แรงมากแต่ว่ามันได้ความต่อเนื่องนะฮะถ้าเกิดว่าเราใช้การ chain เนี่ยแบบว่าแปะปุ๊บแล้วก็รี cooldown ไปเรื่อยเนี่ยมันจะทำให้ damage มันค่อนข้างต่อเนื่องนะฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้แรงๆเนี่ยผมว่าอีกสายหนึ่งน่าจะแรงเพราะมีการ chain damage ด้วยแต่ว่าจะเล่นยากกว่าสายนี้เอาเป็นว่าเบื้องต้นผมเล่นสายนี้ให้ดูก่อนละกันผมคิดว่าอีกสายหนึ่งน่าจะได้ damage หนักกว่า สายนี้อย่างแน่นอนฮะโอเควันนี้ก็จบแล้วสำหรับการรีวิว Pokemon ตัวใหม่นะฮะเจ้าเอฟี Pokemon ตัวนี้เป็น Pokemon แจกฟรีด้วยเพื่อนๆสามารถเข้าไปเล่นในกิจกรรมได้ฮะเก็บแต้มครบ 2,000 แต้มก็ได้เอฟีมาเล่นแบบฟรีๆแล้วซึ่งผมว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะเล่นง่ายเล่นไม่ยากเกินแล้วก็เล่นค่อนข้างสนุกด้วยเพราะว่า damage ก็ค่อนข้างแรงด้วยนะฮะถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบ OP หรือว่าจะโกงอะไรนะฮะคือ damage มันก็ค่อนข้างยากอยู่นะการที่เราจะแปะแล้วก็ chain เพื่อให้มัน cooldown skill ไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆแล้วก็มันไม่ได้ทำได้ตลอดนะฮะถ้าเกิดทำได้ damage มันก็จะเยอะมากถ้าเกิดทำไม่ได้ damage มันก็อยู่กลางๆตามตัว damage ทั่วไปนะฮะสำหรับสายนี้ส่วนอีกสายนึงเนี่ยผมมองว่า damage จะจัดกว่านี้แถมมี stun ด้วยแถม chain stun chain damage ได้ด้วยแต่ว่ามันจะเล่นค่อนข้างยากเพราะมันต้องเล็ง skill นะฮะก็เดี๋ยวผมจะกลับมาลองเล่นอีกสายหนึ่งให้ดูแล้วกันเนาะสำหรับสายนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะตัวนี้เป็นตัวฟรียังไงก็เก็บแต้มได้กันอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดว่าใครรีบก็เข้าไปซื้อได้ที่ร้านค้าสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะก็สำหรับใครที่มีคำถามอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้ที่ล่างคลิปนี้เลยนะฮะสุดท้ายนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย